รีวิวพร้อมกัน สอง เรือนเลยละกันนะครับ นี่คือนาฬิกาจากแบรนด์ Casio ชื่อรุ่นคือ ตรงนี้ดูตรงนี้นะครับ A หนึ่งห้าเก้า W เลขโมดูลคือ ห้าเก้าสาม ฝาหลังสเตนเลสกันน้ำ แล้วก็ผลิตในญี่ปุ่น ตัวนี้นำเข้าโดย Central Marketing Group นะครับ ซี เอ็ม จี ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆมันเป็นเวอร์ชันผลิตในไทยหรือว่าในที่อื่นหรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้ผลิตในญี่ปุ่น Japan version จะมีความแตกต่างของรายละเอียดหน้าปัดเล็กน้อยนะครับ ลิงก์ราคาถ้ามีเดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment ตัวนี้เป็นนาฬิกา standard digital ที่คลาสสิกมากของ Casio ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยเห็นในภาพยนตร์บ้าง หรือว่าอาจจะเห็นในชีวิตประจำวันที่หลายๆคนเขาใส่กันอยู่นะครับ อาจจะกลายเป็นของสะสมไปแล้วที่ไม่แพงเท่าไหร่ ราคาจะอยู่ที่หลักไม่กี่พันนะครับ จนถึงอาจจะถูกกว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งมาดูกันความแตกต่างของ สอง ตัวนี้นะครับ หลักๆคือสายเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายผลิตที่อื่นไหม stainless steel นะครับ สีทอง แต่ผลิตที่ไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนเห็นแวบๆว่าเป็น Cambodia หรือเปล่านะ กัมพูชานะ เห็นเห็นแวบๆอยู่นะ แต่ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ stainless steel ไม่มีไม่มีบอกนะครับว่าผลิตที่ไหน อ่ะ เอามาดูกันก่อน ตัวสีเงินทางซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ จะเป็นสีเงินเงาเลย จะเรียกว่า hard chrome หรือว่าเป็นโครเมียมนะครับ สีน้ำเงิน เออ สีเงินเงา ขวามือก็เป็น โครมเหมือนกันแต่เป็นโครมสีทองนะครับ ส่วนที่ต่างกันของ สอง ตัวนี้นะครับ นอกจากจะเป็นสายที่แบบใส่คนละแบบ อันนี้คือเป็นสายพับแบบลิงก์กันนะครับ ต้องไปตัดสายแล้วขยับเอา แต่ตัวนี้จะเป็นแบบเกี่ยว ปรับเลื่อนเอาเองได้ ก็จะมีส่วนที่เป็นหน้าปัดนะครับ เราจะเห็นว่าตัวหนังสือหรือว่าฟอนต์ของเขาเนี่ยจะแสดงไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ลองดูแบบนี้เนาะ โดย ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ย ส่วนที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ จะเป็น ตัวหนังสือตรงนี้ ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยจะเป็นเปลือยๆแบบนี้ ในขณะที่ตัวสีทองจะมีกรอบสีแดงล้อมรอบ ส่วนตรงอื่นจะมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ลิเธียมอะไรอย่างเงี้ย Light Lab Reset เหมือนกัน Casio เหมือนกัน ขอบสีฟ้าเหมือนกัน โหมด Water Resistant เหมือนกัน เพียงแต่ตัวนี้พื้นหลังนะครับ จอจะเป็นสีทอง เลขเป็นสีดำ ตัวนี้พื้นหลังเป็นสีเทาๆ เลขเป็นสีดำ แสดงผลเหมือนกันนะครับ ตั้งค่าแสดงผลเหมือนกัน แล้วก็ตัวสาย pattern สายก็เหมือนกัน เพียงแต่วิธียึดไม่เหมือนกัน เราสังเกตดูว่าตรงนี้จะกว้าง ตรงนี้จะแคบกว่า เล็กๆ เล็กๆ นะครับ คล้ายๆกัน ราคาผมก็ไม่ทราบนะครับ น่าจะประมาณ สามพัน ได้ไหม ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ เอ หนึ่งห้าเก้า ดับเบิลยู ตัวนี้ก็น่าจะ เอ หนึ่งห้าเก้า ดับเบิลยู เหมือนกัน แต่เป็น variant สีทอง มีสติกเกอร์ ซี เอ็ม จี ติดอยู่นะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆของนาฬิกา สอง ตัวนี้ก็คือเป็นการแสดงเวลาวันในสัปดาห์ แล้วก็แสดงวันที่ ส่วนอื่นก็จะเป็นจับเวลาแล้วก็ไฟส่องสว่าง ซึ่ง ตัวสีทองนี้ถ้าลองปิด นะครับ แล้วกดปุ่มซ้ายบนดูนะครับ จะเป็นไฟส่องสว่างสีเขียวติดตลอดเมื่อเรากดคานิ้วไว้ปล่อยเมื่อไหร่ดับเลย ส่วนตัวสีเงินนี้นะครับ เป็นยังไงมาดูกัน เหมือนกันไหม สว่างเหมือนกันนะครับ สว่างระดับเดียวกันเลย ปล่อยก็คือดับเลย แต่ว่าจะมองเห็นได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าจอมันสีอ่อน นี่เป็นจอสีพื้นสีทองนะครับ พี เอ็ม คือการแสดงเวลาแบบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเรากดขวาล่างทีหนึ่งจะเป็นการสลับไประหว่าง military time หรือว่าการแสดง ศูนย์ถึงยี่สิบสี่ นาฬิกานั่นเองเนาะ เหมือนกันนะครับ สองตัวนี้กดเหมือนกันเลย อ่ะ คราวนี้จุดด้านบนตรงนี้ที่เขียนว่า เอ็ม โอ หรือว่า ที ยู นี้นะครับ ตรงบนตรงนี้นะครับ ก็คือวันในสัปดาห์คือวันอังคารหรือว่าวันจันทร์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือมันไม่มีปฏิทินเราต้องตั้งเอาเองนะมันคืออะไรนะครับ ชั่วโมง วินาที แล้วก็นาที ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ก็คือตั้งเวลาปลุกด้วยการกดซ้ายล่างหนึ่งที จะพาไปโหมดตั้งปลุก อีกทีนึงจะเป็นการจับเวลาด้วยการกดปุ่มขวาล่างเพื่อจับเริ่มหยุดปุ่มเดิม แล้วก็เคลียร์ด้วยการกดปุ่มซ้ายบน และกลับมาหน้าจอ standby ปกติทำได้เหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวเลย เริ่มหยุดแล้วก็เคลียร์ซ้ายแค่นี้นะครับ กดอีกทีก็กลับมาหน้าจอแสดงผลเหมือนเดิม ตัวนี้สายจะเป็นสายแบบลิงก์ติดกันแบบนี้นะครับ Casio เวลาใส่ก็สอดแบบเนี้ยแล้วพับขึ้นแค่นี้ มันก็จะอยู่ในข้อมือแล้วแค่นี้เลย ส่วนการถอดออกก็หงายข้อมือขึ้นแล้วงัดตรงนี้นะครับออก แต่ตัวนี้เวลาใส่จะยากกว่า เพราะว่าสายมันมีความเฟล็ก เออเราก็จะต้องจับแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาบานพับขึ้นมา ข้อมือเขาเล็กมากเลยนะ แน่นเลยเกี่ยวแบบนี้นะครับ ขึ้นข้างบนนี้ชึบ อยู่แล้ว แล้วก็ดัน อ่ะ มันก็จะอยู่ในข้อมือลักษณะนี้นะครับ อ่า ถ้าใส่คู่กันก็จะประมาณอย่างนี้ ดูแบบเหมือนนาฬิกาท่องมิติควอนตัมของโทนี่สตาร์กเลยนะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย งัด อ่า แล้วยกออกชึบ แค่นี้นะครับ หน้าตาของรุ่น เอ หนึ่ง ห้า เก้า ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้จะมีความคล้ายคลึงกับ เอ หนึ่ง ห้า แปด ค่อนข้างมากเลยนะ แต่จะมีความแตกต่างกันอีกนะครับ ก็เป็น standard ดิจิตอลของ Casio ที่เชื่อว่าหลายๆคนเคยเห็น แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นที่คลาสสิกนะครับ ขายดีมากๆ รุ่นหนึ่งเลย อาจจะมีสีมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับ เออ อ่ะ โอเค ท้ายคลิปผมจะยำรวมทุกอันเลยที่รีวิว อันนี้เป็น เอ หนึ่ง ห้า แปด คล้ายมากเลยนะ ถ้าดูดีๆ คือฟอนต์มันจะไม่เหมือนนะ แต่ว่าตัวโมดูลน่าจะโมดูลเดียวกันเลยมั้ง ห้าเก้าสาม ไอ้นี่ ห้าเก้าสาม เหมือนกัน คือมันเหมือนเป็นรุ่นปรับปรุงหรือยังไงไม่รู้นะครับ ห้าหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า โคตรคล้ายกันเลย สีทองนี่ผมเอาออกแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะงงนะครับ อ่ะ ลองดู หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า โคตรคล้ายกันเลยนะครับ คล้ายกันมาก ต่างกันที่ฟอนต์อะไรพวกนี้ข้างในการจัดเรียง แต่ว่าโมดูลการแสดงเวลาอะไรเหมือนกันเลย ปุ่มอะไรก็เหมือนกันด้วยนะครับ อื่นๆอีก นี่เป็นรุ่น A หนึ่งหกแปด เอออาจจะออกมาหลังอีก ดูดิ คือแบบ ถ้าไม่บอกนี่คือเขาจะว่าเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ดูผ่านๆมัน format มันคล้ายๆกันหมดเลย นี่เป็นแบบ นี่เป็นรุ่นอื่นเลยนะครับ เอฟ เก้าหนึ่ง ดับเบิลยู รีวิวไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็คล้ายกันอีก สองรุ่นนี้ก็ไม่ใช่รุ่นเดียวกันอีกนะ แค่คล้ายกันเฉยๆนะครับ ดู standard หน้าเหลี่ยม โอ้เยอะมากนะครับ มีเยอะมากดู คือเขาให้ผมยืมมารีวิวอะนะ ผมก็ยืมมา โอ้เยอะแยะเลย เหล่านี้รีวิวไปหมดแล้วนะครับ ไปดูย้อนหลังใน playlist Casio ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ชอบใช้ Casio นะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชัน โดยเฉพาะ Protect Series กับ G-Shock นะครับ Series เนี่ย ผมโคตรชอบเลยนะครับ แต่พวกนี้ก็จะเป็น Standard Digital ที่ไม่ได้มีฟังก์ชันในการใช้งานด้านยุทธวิธีหรือว่าด้าน Adventure เท่าไหร่ครับ ดูเวลาตั้งปลุก จับเวลาประมาณนี้ มีไฟส่องสว่างบ้างไม่มีบ้าง แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมก็จะใช้นาฬิกาที่ bezel ใหญ่กว่านี้นะครับ อย่างเช่น Protect อย่างเช่นดิจิตอลที่เป็นใหญ่อย่างนี้ เลขใหญ่โคตรเนี่ย ถ้าเทียบกับพวกนี้คือ เนี่ยลองดู เลขแบบ ผมแก่แล้วอะนะ สายตาไม่ค่อยดีก็ต้องเป็นเลขใหญ่ๆแบบนี้ดูดิ โอ้ นะครับ แล้วหนากันกระแทก หรือจะเป็น G-Shock Mudman รุ่นเก่านี่คือความชื้นเข้าแล้ว อันนี้เป็น Mudman เก้าสามศูนย์ศูนย์ มั้ง จี เก้าสามศูนย์ศูนย์ นะครับ Mudman ก็มีฟีเจอร์ที่ผมชอบต้องการใช้งาน ไว้เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ทุกคนขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ผมไม่ใช่มืออาชีพ แค่อะไรวะเนี่ย เสียงใครจับเวลาใครตั้งปลุก มีคนเปิดตั้งปลุกไว้แน่เลย ไว้เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ย้อนหลังรีวิวโดย playlist Casio บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.